เอ็ดูเพลาไลเล่เอ er. young, ็ดูเพลสกิล่าโทรศับท์เราทีกูกาดีพอชงลาสายยูเอียายระหวางพูดลปอยูอตมานีเล็บพาเตอร์ชาลามงนไล่ไปเพอโอ่งมองใจตอเบดาตองปลงปาไม้ผาสกีทาวิระหวางพูดลปายไม่บุสิโลจาวนาส่งแก่บาลากูกาดีสายยูอียายทีเมฆคลียูเอียาย กอไม่ดีมาด่าทายกีดีเอ์เนอีดาปิปงยะไข่ผ่าบาอไม่กินีเนอจ้ากอไม่กินีเนอจ้ายูเช่เบาด่าละไข่เชอกีมาตะเปลเชอกีอีเตะเปลยอจาชองโตนุ่งเลย เธลกีบ้าคงกูไม่เลกีบ้าคงกูไม่ใจคลูทโอชเธอใคโเปลี่ยทียาไทยเะกี่งกิดหายะชาวมีมาลองพายจ้าสูบานีเออพงควายยู่ยายอยูยายกูกาเปรดบออสตัย กูกาเปบาออสเดไดวอลองบาလวยพุลบายูอมาตะฟลาอีโอซีใจบูนาทีเพลโตเกบาลาไซเนาะอองยาลอกะจูบามั้ยทอสึกมอทีกูกาดิซิโลไซออจงลาไซ